นึ่ง สอง สาม สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สวัสดี พูน And say บ่แม่น I'm fine thank you <laughs> And say hi to all my friend from around the world พี่น้องขา มื้อนี้เราได้ตำบักหุ่ง วังหนึ่งข่อยซิมไป อู้ แสบท้องบักอย่างคัก ต้องได้พักเบรกกับหน่อไม้หมกใหญ่เวอร์ ฝีมือคุณ
ยาย
เออ นั่นก็คือหมกหน่อ
ไม้
<laughs> มีประโยชน์ทำมาหากินซอยกันไหม
จากเพจใคร
จากช่อง คุณอ่ะ อู้ หมกไงครับ คุณแม่เฮ็ดหมกเป็นไง ตึ๊บ อย่างนี้นะ คุณแม่ ลูกก็พับลงอย่างนี้นะ แล้วก็น้ำมันก็อาจจะไหลเติ่งเริงไปนิดหน่อย พี่น้องบ่เห็น อวยกล้องมาทางนี้ก่อน เอานี่ หมกใหญ่เวอร์ เนี่ย ทุกคนดูสิ ดู แต่พื้นที่มันหน่อย ก็เลยเอาส่ำนี้ เอา มา กินกันเลย ส่วนลูกชายกินข้าวกับอะไร หมู ฮะ หมูอะไร หมูอะไร
ปลาหวาน
ปลาหวานกับหมูยอ คุณแม่กินไข่ คุณแม่ว่าจะไม่กินข้าว แต่ว่าแสบท้องจังเลย
<laughs>
ปลาหวาน ปลาหวานลูกชาย คุณยายอยู่ข้างๆ คุณยายคอยจกอยู่ข้างๆ นะคะ โอ้ ไข่กับนึ่งพร้อมกับอันหมกหน่อไม้พี่น้อง กินไข่รองท้องก่อน หมกใส่หมูสามชั้น
สะดุ้งอะไร
สะดุ้งเนี่ย มันไม่มีข้างหลัง
กลัวตก ไม่ตก
กลัวตก
อร่อยไหมปลาหวาน
อร่อย อร่อย
ครับ กับข้าวด้วยนะครับ
หมูยอเนี่ย พี่น้องบ่เห็น หมูยออยู่ทางนี้ มา อร่อยไหมคะส้มตำ รองท้องเหรอ ขอบคุณค่ะ คุณยายย่านลูกท้อง ลูกสาวนอกเข้าโรงพยาบาล <laughs> ชิมไปคำเดียวอ่ะ แสบท้องเลยนะคุณยายจริงๆ นะ จิ้วขึ้นเลยนะ
ก็ท้องไม่มีอะไร
ค่ะ
ท้องไม่มีอะไรกินเลย
ท้องว่าง เนี่ยแต่หนูอยากอันนี้มากเลย ผักผงชูรส บิ๊กจะปลูกอะไร พี่น้อง
ข้าวโพด
ข้าวโพดฤดูกาลข้าวโพดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
พี่น้องเบิ้ง หนังหมูลูกชายกินเลยลูก หมูสามชั้น มันหนังหมู หมูสามชั้น ครับ
ข้าวไปเก็บข้าวปลาหวานนี่คือ จะเอาไปให้แม่ทอดให้กินนะ
ค่ะ
แม่ทอดอย่าไหม้นะบอก
<laughs>
อบแล้วไหม้เลย
บ่มีทอดแม่ขี้คร้านนะแม่อบอย่างเดียว
ขนาดกุนเชียง ยังไหม้เลย
คุณยายบอก
คุณฟังคุณยายบอกคุณยายบอกว่า
ให้ทอดไฟอ่อนๆ
ให้ทอดไฟอ่อนๆคุณยายขออบไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อบแล้วไปทำอย่างอื่นได้ไง
ทำอะไร แต่ว่า
เนี่ย
ไปเล่นโทรศัพท์
<laughs> เล่นแต่โทรศัพท์คุณยายบอก แหนบอันนี้ปุ๊บ
ฮะ
อบก็ต้องนั่งเฝ้า
แหนบปุ๊บ มันก็ต้องไปตอบแชทลูกค้าไงคุณยาย คุณยายจมเหรอ
ก็ใหญ่เกิน
แล้วก็จอง ทำไม เหลือ10 ถุงด้วยไม่น้องผู้ใดที่เอา
เค็มไหม
ฮะ
เค็มไหม หมก
ไม่นะคะ อร่อยเลย
น้ำยานางเค็ม ไม่เค็ม
อร่อย อยากเคี้ยงแม่บอก ห้ามเคี้ยงแม่ ต้องหักแม่ บ่อนุญาตให้เคียง ตำบักหุ่งน้อยนึง แล้วก็หมกหน่อไม้หลายๆ
แม่ ดู
อะไร
กัน
ฮะ
ตะลึง
ตะลึงอะไร
ตะลึงในความหล่อ
<laughs> ตะลึงในความกินคำใหญ่ของแม่เหรอ <laughs> เขาเอิ้นคำตาเหลียกลูก
อร่อยว่ะ
อร่อยมาก
ทำเลยตาสวด
คำตาสวด
เห็นไหม อร่อยสิ
โอ้
หน่อไม้เราเอง ใช่ไหม
หน่อไม้ถุง มันบ่มีหน่อไม้สด แล้วต้องเอาหน่อไม้ถุงพี่น้อง
แม่ไม่ชอบหน่อไม้สด
เวลาหมกเหรอคะ เพราะอะไร
มันหวานมั้ง
อ๋อ
หรือว่ามันกรอบก็ไม่รู้ หน่อไม้
มันจะเป็นแง่ๆเหรอ
มันจะกรอบๆใช่ไหม
ลูกชอบทั้งสองหน่อไม้ค่ะ <laughs> แต่ชอบหน่อไม้ถุงมากกว่าเพราะตอนนี้ลูกขายหน่อไม้ถุง <laughs> อิ้ว กินปลาหวานคุณยายก่อนนะ
ป้าวางคน
ปลาหวานของหนูเหรอ หนูใส่ข้าวหรือเปล่า
ครับ
อร่อย
อร่อยมาก คุณยายไม่โทรชวนพี่หนิงมากินส้มตำ
บอกแล้ว
นะ
เรากินส้มตำไม่มาเผ็ด
<laughs> ไม่สู้เลย
วางหมดแล้ว
เจ้าขึ้นมาออนแอร์ค่ะพี่หนิง
หมดแล้ว เอาหมดแล้ว
เจ้าขึ้นมาออนแอร์แท้ หนูจะลดเผ็ดลงให้ก็ได้ค่ะพี่หนิง มากินเถอะ ถ้าบอกว่าพี่หนิงจะมาน่ะปุ๊บหนูจะลดเลย หนูจะลดเผ็ดเลย
อ้าว งง
เรียก FC กินด้วยสิ เรียก FC กินด้วยจ้ะ
ฮะ ไข่ดีจังคุณยาย เปลือกมันไม่ติดกับอันนี้ปอกง่ายๆ ไข่เก่าหรือไข่ใหม่คะที่มันไม่ติดเปลือกเนี่ย
ทำไม
ไม่มันจะมีแบบ เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าไข่เก่าหรือไข่ใหม่ที่มันชอบติดเปลือก
ทำไม
ว่าเพีย
ร้อน
อะไร
อร่อย แต่
ร้อนอยู่เหรอ
ร้อนค่ะ แม่กินหมูยอเยอะกัน
ว่า คำไหน
หอมเบาๆตรงไหน ไม่ฮ้อนแม่ มันลวกปากแม่มันลูก
อ้างไว้
ห้ามเลยไม่ได้
แม่
ไข่ลูก
อ้างข้าเบีย
อ้าวพักไปเลยเหรอ ผักผงชูรส เลิศเลย
อ้าง
มันจะย่ำแหลกนะ มันหวานเนาะเวลานึ่งอ่ะผักผงชูรสนะ
จ้ะ เออนานหวาน
บักหุ่งนิดหน่อย ลูกชายดูคำนี้ ลูกชายดูคำนี้
โอ้
ว่าไง ผ่านไหม
ไม่บอก
คำตาเหลือกไหม มันคำเล็กอยู่เหรอ มันต้องเพิ่มคำใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
เอาไข่ใหญ่เลย
เอาคำใหญ่ๆเลย
เอา ไข่ใหญ่เลย
ดูคำนี้ ดู หนึ่งสอง หนึ่งสอง บ่หลมว่ะ หนึ่งสอง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เก่งเลย
อย่า มันฮอนแม่ก็เลยบอกว่าอย่างก่อน
เก็บความร้อนได้นาน
ใช่ไหมฮะ แต่มันสุกเร็วมากเลยนะ ขอน้ำ ครับ ฮ้อนพี่น้อง ได้บ่ เปิดได้บ่ ต้องเปิดให้สุดนะ ไม่งั้นมันดูดไม่ขึ้นนั่นน่ะ อ๋อ โอ้ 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 อะไรอะลูก เจ็บไหม หมายถึงว่ากระบอกน้ำแม่เจ็บไหม
ก็ตกเก้าอี้เหรอ
ไม่บ้านดีกว่า
เออ เออ เอาแม่ป้อนดีกว่า เขาย่านเขาตก
เอาลง
เขาย่านเขาตกเหรอ
ย้อนลงอีก
มันบ่ดูดบ่ขึ้นบักหล่า ดูดอันนี้บ่ได้ มันพอไป โอ้ หามึงเอ้ย กูนึกว่ากระบอกน้ำกูสิเป็นหยัง
ฮะ
ห่วงกระบอกน้ำมากลูก
แล้วก็ไว้
เออ กอดลูกไว้เหรอ โอ้ย จะมันย่านตก
เก้าอี้มีพนัก
<laughs> คุณยายนั่งอยู่นั่นไง
นั่นแหละ ทำไมไม่เอา
มันต่ำค่ะ มันมองไม่เห็น
สูงเท่ากัน
แต่อันนี้มันสูง
เท่ากัน
วัดแล้ว
ไม่เกี่ยว
ก้าง
บ่สู้ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ที่นี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย